สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่สิบแปดนะครับ เดือนพฤศจิกายนสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามี ช่วงเวลาที่ดีนะครับที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยพระวจนะของพระเจ้าในทุกๆเช้า แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาร่วม รับฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่แปด ข้อหนึ่งถึงสาม มีข้อความดังนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าหลังจากนั้นพระเยซูเสด็จไปตามเมืองและหมู่บ้านต่างๆทรงประกาศข่าวประเสริฐ แห่งอาณาจักรของพระเจ้า สาวกทั้งสิบสองอยู่กับพระองค์ พร้อมกับพวกผู้หญิงซึ่งทรงรักษาให้หายจากวิญญาณชั่วและ โรคต่างๆหญิงเหล่านี้ได้แก่มารีที่เรียกว่าชาวมักดาลา ที่ทรงขับผีออกจากนางเจ็ดตน โยฮันนาภรรยาของคูซาคนต้นเรือนของเฮโรด สูสันนาและคนอื่นๆอีกมากมาย หญิงเหล่านี้ช่วยสนับสนุนพวกเขาด้วยทรัพย์สินของตน นะครับ ในเช้าวันนี้หัวข้อที่ผมอยากจะ กล่าวถึงก็คือ ร่วมรับใช้ ด้วยความยินดี อันนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญมากนะครับที่ ผมอยากจะหนุนจิตชูใจ ซึ่งกันและกันในเช้าวันนี้ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับ เป็นอีกตอนหนึ่งที่ เราไม่ค่อยได้เห็นแต่ เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นเป็นจริงในสมัยของพระเยซูในอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นตอนที่ให้เราเปิดเผยให้เราได้เห็นว่า พวกผู้หญิง นะครับ ได้ร่วมทางไปกับพระเยซู แล้วก็เหล่าสาวกนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับทุกที่ที่พระเยซูนะครับไปตามเมืองต่างๆหมู่บ้านต่างๆ ก็ทรงประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรของพระเจ้านะครับ <coughs> ในตอนนี้เราจะเห็นว่า มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง นะครับ ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงรักษาเขาให้หายจากวิญญาณชั่วร้ายต่างๆจากโรคร้ายต่างๆนะครับคนเหล่านี้พระคัมภีร์ระบุว่ามีมารี ที่เรียกว่าชาวมักดารานะครับ แล้วก็มีโยฮันนา นะครับภรรยาของคูซา สูสันนานะครับ และพระคัมภีร์บอกว่าและคนอื่นๆอีกมากมาย นะครับ พี่น้องครับถ้า พูดถึงผู้หญิงในสมัยนั้นนะครับ ก็ถูกด้อยค่าแล้วก็ความเท่าเทียมกันก็ ไม่มีนะครับในสมัยนั้นโดยเฉพาะ ในวัฒนธรรมของยิวนะครับ เป็นการยากที่ผู้หญิงจะร่วม ทาง หรือร่วมงานไปพร้อมกันหรือเรียนรู้อะไรบางอย่าง จากรับบีหรืออาจารย์โดยตรงนะครับเพราะว่าผู้หญิงก็ถูกด้อยค่า และความเท่าเทียมกันก็ไม่มีแต่ในตรงนี้ เราเห็นว่า พระเยซูนะครับได้ ให้ผู้หญิงเหล่านี้ที่พระองค์ทรงรักษานั้นร่วมทีมกับร่วมทางไปกับพระองค์ด้วยในการประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ขอบคุณพระเจ้าที่ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่ ช่วยให้ รอด นะครับไม่เพียงแต่ช่วยรักษาเท่านั้น แต่ในอีกด้านหนึ่ง พระเยซูก็นำภาพแห่งความเท่าเทียมกัน เสนอออกไปให้ สังคมในเวลานั้นได้เห็นว่าผู้หญิงก็ไม่ได้ด้อยค่า ผู้หญิงก็มีความเท่าเทียมกันร่วมทางไปกับพระองค์ นะครับ แล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าผู้หญิงเหล่านี้ ได้ช่วยสนับสนุน พวกเขาด้วยทรัพย์สินของตน พี่น้องครับอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งอีกมุมหนึ่ง ที่ผมก็อยากจะนำเสนอ ในเช้าวันนี้นะครับ ผู้หญิงเหล่านี้ เขา พระคัมภีร์บอกว่าสนับสนุนด้วยทรัพย์สินของตน หรือด้วยชีวิตด้วยกำลังด้วยของประทานด้วยความสามารถที่เขามีอยู่ พี่น้องครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ที่เราได้เห็นก็คือตรงกับหัวข้อในเช้าวันนี้ ผู้หญิงเหล่านี้ไม่ได้ถูกบังคับ ในการที่จะต้องมาร่วมทาง หรือในการที่เขาจะต้อง อมีส่วนร่วมหรือถวายทรัพย์สินของเขา ในการที่ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซู แต่พระคัมภีร์เพียงบอกแค่ว่าผู้หญิงเหล่านี้ เป็นผู้หญิงที่พระเยซูได้ช่วยเหลือเขาได้รักษาเขาให้หายจากโรคร้ายต่างๆหรือถูกขับผีอะไรต่างๆนั่น <coughs> เป็นสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่เขาร่วมทางไปกับพระองค์นอกจากว่าพระเยซูจะเปิดทาง หรือเชิญชวนให้เขาร่วมทางแล้วสิ่งหนึ่งก็คือเขาสมัครใจ เขาสำนึกถึงพระคุณ เขาตอบสนองพระคุณ ในสิ่งที่เขาได้รับการช่วยกู้ให้รอดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจิตวิญญาณหรือว่าฝ่ายร่างกายต่างๆเขาอยากจะด้วยความสมัครใจของเขา นะครับสำนึกถึงพระคุณ และก็อยากจะมีส่วนร่วม ในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูนี่คือหัวใจสำคัญ นะครับในการที่เราเองในคริสตจักรของพระเจ้า นะครับเรามีสมาชิกเรามีคำว่าคริสตจักรก็คือกลุ่มคนนะครับ ที่รวมตัวกันกลุ่มผู้เชื่อไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ที่ร่วมกันรับใช้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนอยู่ในฐานะสมาชิกหรืออาจารย์หรืออยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดในการที่เรามีส่วนร่วมหรือปฏิบัติรับใช้ก็คือความสมัครใจ สิ่งที่เราทำออกมาจากใจของเราโดยโดยสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีอันนี้เป็นสิ่งที่สาระสำคัญ ที่ผมอยากจะท้าทายหนุนใจเราทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่า พี่น้องทุกคนไม่ได้ถูกบังคับในการที่จะมีส่วนร่วม ในการถวายความสามารถถวายทรัพย์สินที่มีอยู่ นะครับโดยเฉพาะในเช้าวันนี้ผมอยากจะเน้นพี่น้องสตรีเพราะพระคัมภีร์พูดถึงผู้หญิงที่ร่วมทางไปกับพระองค์และคริสตจักรของพระเจ้านะครับหลายที่ที่ผมไปส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ กลุ่มสตรีก็ยังเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งและก็ยังยืนหยัดอยู่ในคริสตจักร เป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ เป็นกลุ่มหนึ่งที่ มองไม่ค่อยเห็นแต่กำลังทำงานอยู่ นะครับฉะนั้นในคริสตจักรของพระเจ้าหลายหลายที่ที่ผมไปก็เห็นว่ากลุ่มสตรีเป็นกลุ่มที่ ถึงแม้ว่ากลุ่มพ่อบ้านหรือกลุ่มบุรุษ อ่อนแอลงแต่กลุ่มสตรีก็ยังเข้มแข็งแล้วก็อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จในการขับเคลื่อนคริสตจักรไป นะครับอขอบคุณพระเจ้านะครับกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ เขารับใช้พระเจ้าด้วยใจชื่นชมยินดีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของเขาหรือทรัพย์สินของเขา นะครับที่ถวาย โดยด้วยโดยอาจจะมีคนมองไม่ค่อยเห็นแต่ เป็นกลุ่มคนที่เราขาดไม่ได้เลยในการทำพันธกิจของพระเจ้า นะครับพูดอีกมุมหนึ่งก็คือคริสตจักรของพระเจ้าทุกวันนี้ มีหลายพันธกิจหลายด้านที่กำลังทำงานเห็นชัดเจนอยู่เบื้องหน้าแล้วกำลังเกิดผล แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือ มีทีมงานหรือมีพี่น้องกลุ่มสตรี หรือไม่ไม่กลุ่มผู้เชื่อไม่เจาะจงเฉพาะกลุ่มสตรีนะที่อยู่เบื้องหลังคอยเป็นกำลังในการอธิษฐานเผื่อก็ดี นะครับมีส่วนร่วมโดยการอธิษฐานเผื่อและโดยเฉพาะ โดยการถวายผมเชื่อว่ามีพี่น้องที่ถวายด้วย ใจที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีด้วยทรัพย์สินด้วยความสามารถที่มีอยู่ นะครับคริสตจักรของพระเจ้าจึง ดำเนินต่อไปแล้วก็เกิดผลอย่างมากมายที่เป็นเบื้องหน้าให้ผู้คนได้เห็น กิจการของพระเจ้าที่กำลังดำเนินไปฉะนั้น คำว่าคริสตจักรของพระเจ้าก็คือเป็นพระกายเป็นอวัยวะ เราขับเคลื่อนเราทำงานเรารับใช้เราประกาศข่าวประเสริฐด้วยกันเป็นทีม นะครับเราบางครั้งเราไม่จำเป็น ที่ต้องอยู่บนเวทีหรือโอกาสหรือของประทานความสามารถไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เราก็เป็นทีมหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ นะครับเหมือนสตรี ที่ร่วมทางไปกับพระเยซู นะครับเป็นกลุ่มที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังทำให้พระเยซูและสาวกของพระองค์นั้นสามารถที่ประกาศข่าวประเสริฐได้เต็มที่ นะครับเราเห็นการทำงานเป็นทีมและตลอดพระคัมภีร์เราก็เห็นอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เปาโล เมื่อประกาศรับใช้ก็มีพี่น้องคริสตจักรที่ร่วมถวายอย่างเต็มที่ด้วยใจชื่นชมยินดีที่อยู่เบื้องหลังอีกมากมายที่มองไม่เห็นเป็นเหตุให้อาจารย์เปาโลสามารถ บุกเบิกตั้งคริสตจักรพระเจ้ามากมายในแคว้นเอเชียอาคาเน นี่คือสิ่งที่ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ว่ามันเป็นทุกส่วนที่ขาดไม่ได้จริงๆถึงแม้คุณจะต้องอยู่เบื้องหลัง นะครับอยู่ส่วนไหนก็ตาม แม่ครัว เราขาดไม่ได้นะครับทุกทีมทุกส่วนเราสนับสนุนซึ่งกันและกัน นะครับโดยเฉพาะสตรีนะครับที่ มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ ผลักดันอยู่ในคริสตจักรทั่วไปนะครับในทุกวันนี้นะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพร พี่น้องทุกท่านโดยเฉพาะกลุ่มสตรีนะครับที่จะมีได้รับกำลังใจจาก องค์พระผู้เป็นเจ้าในการที่จะมีส่วน ในพันธกิจของพระเจ้าในตามโอกาสตามของประทานของพระเจ้าที่เราได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่เปิดเผยให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งในการประกาศข่าวประเสริฐในการปฏิบัติรับใช้ขององค์พระเยซูคริสต์ที่เราเห็นว่าพระองค์ได้รับใช้โดยทีมงานมีกลุ่มผู้อยู่เบื้องหลังมากมายโดยเฉพาะกลุ่มสตรีกลุ่มหนึ่งที่เขาร้อนรนและ มีส่วน ในพันธกิจของพระเจ้าโดยทรัพย์สินของเขามากมายทำให้พันธกิจของพระเจ้าได้ถูกประกาศออกไปขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคน ขอฝากเราทุกคนไว้ในพระคุณของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ